เคาะตัวเต็ง Top 5 แฟนพันธุ์แท้นางงามจักรวาล หนึ่งในนั้นมีแอนนาเสือไหม สวัสดีค่ะ sis ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยกับการประกวดรอบแรกในรอบ prelim เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2023 สำหรับการประกวด Miss Universe 2022 โดยในปีนี้เข้าสู่ปีที่ 71 แล้ว และการประกวดก็ได้จัดขึ้นที่เมืองนิวออร์ลีน รัฐลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา ตัวแทนสาวไทยได้ส่งแอนนา เสืองามเอี่ยม เข้าประกวดชิงมง 3 ล่าสุดวันที่ 13 มกราคม 2023 เชอรี่ ไอศวรรดา ศิริลักษณ์ แฟนพันธุ์แท้นางงามจักรวาล ได้ออกมาเคาะตัวเต็ง Top 5 ผ่านรายการตีข่าวเล่าใหญ่ โดยเชอรี่ได้เผยว่า นางงามที่น่าจะผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย มีดังนี้ 1. สาวงามจากประเทศกูราเซา เป็นคนสวยและโดดเด่นมาก ในรอบ prelim เธอไม่มีจุดที่พลาดเลย 2. สาวงามจากประเทศโดมิกัน ไม่มีข้อผิดพลาดเลยในรอบ prelim สำหรับสาวงามคนนี้ 3. สาวงามจากประเทศ USA สหรัฐอเมริกา เธอดูน่าเฉี่ยว ไม่เหมือนพิมพ์นิยม เห็นหลายๆช็อตขณะเก็บตัวและขึ้นเวที เธอมีความโดดเด่นเอามากๆ 4. สาวงามจากประเทศเวเนซุเอลา คนนี้มีบุคลิกที่สดใส และตอนบนเวทีก็นำเสนอออกมาได้อย่างชัดเจน ตลอดการเก็บตัวเขาก็โดดเด่นสุดๆ และ 5. สาวงามจากไทยแลนด์ แอนนาเสืองามเอี่ยม มองจากการประกวดตั้งแต่ต้นของแอนนา ส่งมาผ่านสายตา และความพยายามการประกวดรอบ prelim ของแอนนา ผ่านและทำได้ดีเอามากๆ ทั้งนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว งดดราม่านะคะ sis เราจะคาบข่าวให้คุณแซบซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ